ปัญหา ของการปฏิบัตินะ คือความคิดว่าทำยังไงจะถูก ทำยังไงจะปฏิบัติถูกทำยังไงจะปฏิบัติดี จะปฏิบัติยังไงให้บรรลุมรรคผลเร็วๆ ในใจพวกเราส่วนใหญ่ ก็คิดแต่เรื่องพวกนี้ เวลาจะปฏิบัติเราก็คิดทำไงจะถูก ทำไงจะดีได้ผลเร็ว คิดวนเวียนแต่เรื่องพวกนี้ จะนั่งสมาธิ ดีหรือจะเดินจงกรมดี นั่งสมาธิจะกำหนดจิตไว้ที่ไหน จะปฏิบัติ หายใจ กระทบ ลมเข้าไปกระทบกี่จุดอะไรอย่างเงี้ย คิดแต่เรื่องพวกนี้ เดินจงกรม ก็สงสัยอีก เดินยังไงถึงจะถูก จะกำหนดจิตยังไง เดินแต่ละก้าว ควรจะกำหนดกี่จังหวะ แล้วพอภาวนานะทำไปอย่างที่เรานึกว่าใช่ ทำไปช่วงหนึ่งก็พบว่าไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้น ไม่มีอะไรดีขึ้น ก็หาวิธีต่อไปอีกวิธีนี้ถ้าจะไม่ถูก คงมีวิธีอื่นที่ถูกมากกว่านี้อีก อันนี้มันคล้ายๆสำนวนไทยนะพายเรืออยู่ในอ่าง น้ำเราพายเรือ มันก็วนอยู่งั้นแหละ ซ้ำแล้วซ้ำอีก มัวแต่คิดว่าทำยังไงจะดี ทำยังไงจะถูก ทำยังไงจะได้ผลเร็ว เราลืมหลัก คำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราทำอะไรส่งเดชอย่างนั้น สิ่งที่ท่านสอน สำหรับ พวกเรา ทุกข์ให้รู้ สมุทัยให้ละ ถ้าเราปฏิบัตินะแล้วเราลืมกฎ ข้อนี้ ปฏิบัติยังไงก็ไม่ถูกหรอก ให้เดินจงกรมทั้งวันทั้งคืนนั่งสมาธิทั้งวันทั้งคืนก็ไม่ถูกหรอก ถ้าเราทิ้งหลัก ปฏิบัติที่สำคัญที่สุดเลย อะไรเรียกว่าทุกข์ กายนี้ใจนี้เรียกว่าทุกข์ นะ เพราะฉะนั้นเราจะมีหน้าที่รู้กายรู้ใจตัวเอง ถ้าเราปฏิบัตินะไม่ได้สนใจที่จะรู้กายรู้ใจตัวเอง คิดแต่ว่าจะนั่งสมาธิยังไงให้ใจสงบ นั่งยังไงจิตจะสว่างเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการรู้ทุกข์เลย สิ่งที่เรียกว่าทุกข์คือกายกับใจเรา ทุกข์มันไม่อยู่ที่กายมันก็อยู่ที่ใจ ที่พวกเราภาวนากันจะเป็นจะตายนะ ทำยังไงจะถูกทำยังไงจะถูกไปดูเลยสิ่งที่อยู่เบื้องหลังอ่ะ ก็คือความอยาก อยากพ้นทุกข์อยากมีแต่ความสุขนะ ไปคิดทุกวันนะทำยังไงจะถูกทำยังไงจะดีคิดอยู่อย่างนี้นะ นั่งแบบไหนจะถูกนั่งแบบไหนจะดีกำหนดจิตยังไงจะถูกกำหนดจิตยังไงจะดี เรามัวแต่ไปสนใจในเปลือกของการปฏิบัตินะ แก่นของการปฏิบัตินะก็คือการรู้กายรู้ใจของตัวเองรู้สึกไปดูความจริงของมันไปไม่ใช่ดูให้มันหายทุกข์นะ แต่ดูจนกระทั่งจิตมันยอมรับความจริง กายนี้เป็นก้อนทุกข์ จิตนี้ไม่สมอยากหรอก เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ความสุขก็ไม่ยั่งยืนความทุกข์ก็ไม่ยั่งยืนกุศลอกุศลก็ไม่ยั่งยืนจิตก็เลยไม่ยึดถืออะไร จิตก็ไม่ยึดถือจิต นั่นแหละจิตถึงจะพ้นทุกข์ เพราะงั้นมันจะไม่มีปัญหาหรอกนะว่านั่งสมาธิจะกำหนดจิตแบบไหนถึงจะถูกเดินจงกรมท่าไหนถึงจะถูก ถ้านั่งสมาธิแล้วลืมกายลืมใจก็เรียกไม่รู้ทุกข์ ไม่ถูกหรอก เดินจงกรมนะก็บังคับกายบังคับใจไม่ได้รู้ทุกข์แต่ไปพยายามบังคับกายบังคับใจ ไม่ได้รู้กายอย่างที่กายเป็นไม่รู้ใจอย่างที่ใจเป็นก็ไม่ถูกหรอก เพราะฉะนั้นพอทำอย่างนี้ครูบาอาจารย์บอกไม่ถูกก็ไปทำอีกอย่างหนึ่ง มาส่งการบ้านอีกมันก็ไม่ถูกอีกแล้ว เพราะมันมัวแต่ทำโน้นทำนี่นะมันละเลยการรู้กายรู้ใจของตัวเอง จับหลักให้แม่นนะแล้วการปฏิบัติจะไม่ยาก แล้วเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองในเวลาไม่นานหรอก เคยทุกข์มากก็จะทุกข์น้อยลง เคยทุกข์นานๆก็จะทุกข์สั้นลง แล้วฝึกให้ดีต่อไปไม่ทุกข์นะ ความทุกข์อยู่แต่ในร่างกายแต่ในจิตใจเราจะไม่มีความทุกข์อีกต่อไป